ถามตาสับที่เราเพิ่งตื่นเลย
ได้ไม่ดื้อหรอ
ใช่เดี๋ยวแวะไปบ้านเขาอยู่
อร่อย อร่อยมาก
นางทำดีนะ
มันทำหมูข้าวอร่อยมาก
นี่ลูกกี้ อืมเออ ได้เลย เขี่ยเข้าไว้ข้างๆเลย ข้าวสุกี้ก็อร่อยขนาดนี้
มีป่นปลาด้วยนะของแม่ต้อมอ่ะ
ทำดีจัด อะไรอ่ะ
กินไหม นี่เลย
ว้าว ไม่ต้องบอ
แม่ต้อม
จะไม่จิ้มเลยนี่
หวาน
แล้วก็
หวานจริงชิมดู อร่อยไหม
อร่อย แต่คืออร่อยหวาน
ไหนเลย นอนรอในกลุ่ม <laughs> ตีลังการอนอนรอ
ครับผม
รอถ่ารอคอย
ทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ก่อนนะอีกวันอีกเนี่ยอีกแป๊บเดียวนะผมจะลงไลฟ์แล้ว
ลงทำไมก็อะไรไปดิ
ไม่เดี๋ยวท่านจะ ใช้เครื่องนี้โทรนี้แบตหมดเลย อาจารย์ดีมาโทรมาเมื่อกี้ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยว ว่าอีกทีแกจะ ช้าไงเพราะว่าเพลงเธอ
อาจารย์ดีม จะชื่อดีมเหรอชื่อเล่น
ใช่แกชื่อดีม
อ๋อ
ให้แกโทรกลับเพราะว่าพอดีว่าแพรวพราวฟังบางท่อนเนื้อค่อนข้างที่มันสลับกัน อยากให้สลับ เดี๋ยว ตอนไปเตะบอลอ่ะผมจะไลฟ์ เปิดก่อนนิดนึง ไลฟ์เปิดแล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์เข้ากลุ่ม ให้ดูหรืออาจจะไลฟ์เปิดข้างนอกแหละเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับแต่ไลฟ์แน่นอน
ซื้อบัตรเฟซวงศธรนะคะ วงศธร FC นะคะ
วันนี้ให้บอลหญิงซ้อมผู้ชายไม่ซ้อมมากครับ ซื้อบัตรเออใช่ครับ ซันสปาย FC ครับ
อร่อย จะให้กินอะไรเนี่ยฮะทำไมมันเยอะขนาดนี้ เมื่อคืนสนุกมากคาราโอเกะบนรถ ทุกคนรู้ไหมว่า หลังจากนั้น คาราโอเกะต่อเกือบถึงยโสธร
แต่มันเงียบเลย
แล้วก็มาเงียบแต่ว่า
ใครฟังไหม
ซันวงศธรคลองไมค์ค่ะ
คุณตั้งของทุกต่อตอนหลัง
ใช่ ซันวงศธรบอกว่า เจ็บคอร้องในด้อมใช่ไหม แล้วแบบลงไลฟ์เสร็จ โน่นนี่นั่นแวะปั๊มกินข้าวหรือทำธุระส่วนตัว ร้องต่อค่ะ คลองไม้ค่ะ วงศธร และแต่ละเพลงคือเพราะมาก อยากให้ทุกคนได้ยินเพลงนั้นอ่ะได้ให้ร้องอ่ะ เดี๋ยวว่างๆเราไปไลฟ์กันอีก คือ แพรไม่เคยฟังซันร้องอย่างเงี้ย แต่แบบ จนแบบฟังแล้วอยากหอมแก้มอ่ะ
หอมไหม
ก็หอมแล้วไง เมื่อวานอ่ะ
ร้องเพลงตลอดหรือมั้งเนี่ย
อะไรมันก็ไม่ได้อวยนะ คือเพลงนั้นน่ะคือมันเฮ้ยมันแบบ ฟังแล้วมันแบบมันดีมากจริงๆ มันเข้ากับร่องเสียงเขาด้วย
พูดแล้วอยากร้องเพลงเลย
แล้ว ต้าสาธุ แล้วก็เดเด้
น้องหมายเหรอ
ได้กินข้าวน้องไม้ก็ร้อน ได้กินข้าว ได้เบียร์ไป 3-4 ขวด เข้าใจไหม เดเด้เขาก็ไหล ไหลคือมี feel ในการร้องเพลง แล้วก็ร้องเพลงคู่กับต้า โคตรหาขำมาก แล้วก็ด่ากัน
ขำมากทุกคน
มึงอย่าร้องข่มกูสิ <laughs> คือแบบว่า ต่างคนต่างได้ feel อ่ะ พี่บอยขับรถไม่ง่วงเลย
แวะห้องน้ำตำพืช
แวะข้างทางด้วยไม่ใช่เหรอ
ถึงห้ากี่โมงนะ
ที่สิ เอาให้ฟังหน่อยค่ะน้องดอมไม่ได้ฟังได้ค่ะเดี๋ยว แต่ว่าคือลิขสิทธิ์มันแรง
ใช่
บางทีเราไลฟ์สดร้องเพลงกับลิขสิทธิ์แรงมาก แต่ในด้อมไม่ตัด มันไม่ได้เป็นสาธารณะ ใช่ไหม มันจะไม่ตัด
อยู่ในกลุ่ม
ใช่ ถ้าเราไลฟ์สาธารณะอย่างเงี้ยมันชอบตัด เวลาที่เราร้องเพลง
พี่บอยเข้าคุกเลยมั้ย
ผมว่าทั้งวีเลยนะ
อุ้ยแม่ ลิงก์อยู่ด้านล่างทุกคนนะ149นะครับเดี๋ยวทุกคน เสียดายจังไม่อยู่ในด้อมฟังลูกๆร้องเพลงเลยค่ะ
มันลิขสิทธิ์ด้วยเหรอทุกคน
ได้แม่
เวลาที่พวกหนูไลฟ์สดร้องเพลงข้างนอกอ่ะ มันตัดตลอดเลย มันจะชอบตัดลิขสิทธิ์
อยากให้น้องซันร้องเพลงหมากัด ได้เดี๋ยวผมร้อง วันนี้เบาหิมด้วยครับเขาบอกเบาหิมมาแล้ว
มาแล้วบอกหนึ่ง
สวัสดีครับเชิญชวนนะพี่เบาหิมเชิญชวนครับวันพรุ่งนี้พี่แข่งบอลครับ
มาได้ไหมคะ อยู่กาฬสินธุ์นี่ใกล้ๆนึง มาเด้อ
เปล่าเลยครับผม
มาหาบอสตั้ม มาหาแสงทองมาหาเกรียงไกร ให้พี่บอยเตะด้วยสิอยากเห็นแกวิ่ง พี่ก็สงสารแกนะ
ได้ให้ลงเลย
ให้ลงเป็นตัวจริงเลย
บอย ฝนให้ตกตอนนี้ครับฝนให้ตกตอนนี้เลย
ตกยัง
ตกไม่หนักตกไปปล่อย พี่บอยลงตัวจริงนะ งานนี้
ไม่มีสปอนเซอร์เลย
อ๋ออยู่ร้านค้ามีขวดละ10 กว่าบาท
แฟนคลับหลังบ้านแล้วบอลไม่ลงเนี่ยไหนให้ลงเลยครับวันนี้
เพราะจะผมขอจองช่วงนี้นะครับ เงียบ
เขาให้เลย
เงียบสบายมันเล็กมันกระทัดรัดนอนสบาย
นี่เหรอไม่มีคนไปกวนด้วย
ใช่บอย
<laughs>
ถ้าอาบน้ำปุ๊บจะ เป็นไงถึงเนี้ย
เออเออ
ขันประจำ
ไม่ไปเกรงใจด้วยเหรอเวลาที่ให้นอนห้องอะจะเกรงใจเพราะว่า เข้าใจปะ ว่ามันเป็นห้อง
ใช่ใช่
แบบ ดูดีหน่อยอะอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ถ้าพี่บอยเตะเข้าจะให้500จากพี่วา SP
จำไว้จำไว้
เรียนท่านเขาบ่เนาะไม่บอก แต่แกวิ่งเลยใช่ไหม
ไม่แต่แกเป็นคนแข็งแข็งว่าเวลาแบบเวลาเข้าแก กลัวแกแบบ เวลาแข็งแล้วมันโดนตัวแกแล้วเจ็บไงแกเป็นคนแข็ง
ให้แกอยู่กองหลังดิ
หมายถึงว่ากระดูกแก เบอร์แกแข็งมาก โอ้เดี๋ยวกองหลังแกกลัวเสียบแบบร่วงอะไรเงี้ยนะให้แกเล่นนี่เลย
อันนี้ก็นั่น
ให้วิ่งปีก ผมเมื่อก่อนนะเวลาแข่งบอลใช่ไหมบอลมันจะเป็นปะทะใช่ไหมมันก็ค่อนข้างที่แบบจะใส่อารมณ์กันแต่ผมไม่ค่อยนะ ผมไม่ค่อยมีแบบ มีเคยโดนจิ้มขาแล้วก็ ไม่ค่อยผมไม่ซีเรียสอ่ะมันไม่ได้เป็นการไม่มีเรื่องเขาไม่ได้เจตนาแต่ส่วนมากมันก็จะมีปะทะก็จะมีหงุดหงิดกันเวลาเจ็บอ่ะ
ปูปลาไม่ต้มแซ่บ
ขึ้นบ่ได้ครับบ่หล่อเพิ่งมาจากทุ่งนาอ๋อ หมายถึงของนั้นพรุ่งนี้มาครับเป่ายิมครับ พรุ่งนี้พอกันด้วยครับ ผมเชิญชวนไอเดอร์
ใจบอ ใจบอใจบอแท้บอนี่มาหาตัวเด้อ ญาติก็เป็น FC เจ้าได้บาวหิม ยายทวดอ่ะ FC บาวหิม เก็บไว้กินเนี่ยอร่อยมาก
ถ้าพี่บอยไปอาบน้ำที่ห้องนั้นไม่ยอมอาบทำไมต้องมาอาบนี่ล่ะ ข้างล่างเต็ม
อืม
ข้างล่างเต็ม
อะไรข้างล่างตึก
คนอาบอยู่ไง
นี่ไงห้องนี้
ไม่เป็นไรแกอาบนี่เธออาบนู่นไงไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวเขาจะย้ายของมาห้องนี้แล้ว
เดี๋ยวบอกแกให้
อืม
พี่บอย บอย บอย บอสมาหาห้องนู้นเลย บอสมาหาห้องนู้นเลย ผมบอกได้แล้ว ยกให้เลยพี่
ดูเข้าใจนะเกก็เกรงใจว่าเห็นแพรอาบ
ใช่
แต่ เออใครอาบได้
อย่าง อย่างซันอ่ะพี่บอยได้ผู้ชายแน่ พี่บอยอาบห้องนู้นอยู่เข้าห้องนู้นเลยพี่ตอนนี้ ยกให้เลย
จัดเลย ยกให้เลยเพราะว่าเดี๋ยวแพรจะย้ายมา
พี่บอยมีคนอัดฉีดพี่ยิงเข้าเท่าไหร่นะ
500
500 บาท ไม่พี่ก็ให้ธนุ500ได้หน้ายิงอย่างเดียว
คิดว่าจะแล่นตา
แต่เรื่องปวดไม่ยอมใครนะเรื่องปวดอ่อนไม่ยอมใครแต่เรื่องเตะเนี่ยไม่ยอม
แล่นทุกตาสวดอยู่แล้ว
นางหอบหอบหอบโอ้ยโอ้ยโอ้ย โป๊กกี้แห้งดับหนึ่ง
ไม่บอก
ตอนเนี้ย
ไปเปิดร้าน เราไปลงทุนเปิดร้าน ให้เกมเป็นพ่อครัว เปิดข้างบ้านเลย แม่ก็เปิดแก๊ป ฟู้ด
เบาเฮียพรุ่งนี้พ่อนะครับผม อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ทุกคนหิวข้าวไหมหิวข้าวกินข้าวนะ ที่รักแม่ต้อมแกทำนี่มาให้เธอนะ แต่ที่รักก็เอาน้ำตาลมาใส่ไหมอะ เนี่ยที่เขาเคยน้ำตาลมาผสมอะ
ขนมเหรอ
ใช่ครับ
น้ำตาลผสมคืออะไร
นี่ไง
อ๋อ กลอยนึ่งกลอยใช่ไหม ใช่ไหม
น่าจะใช่
เธอกินปะ
ใช่วันนั้นที่เขากินปะไม่ใช่
มั่นใจอะ แล้วค่อยกิน
เตะบอลต้องการลีดเดอร์บอสสิพา สามนอไปเต้นเชียร์
เอาแต่พรุ่งนี้ก็ต้องมีเชียร์ปะ
พรุ่งนี้มีเชียร์มาครับเชิญชวนครับ มี
เปิดงาน
โอ้ยเมื่อคืนเงินเมื่อคืนอยู่ไหนเนี่ย
อะไร
เงินเมื่อคืนอยู่ไหนอะ
เธอจะรู้อะไร ฉันถามหน่อยว่าเธอจะรู้อะไร
เขาจำไม่ได้เลย
ฉันหยิบออกไปเท่าไหร่เธอจะรู้ไหม เธอไม่รู้
ไม่รู้มันก็คือของเขาของเธออยู่ดีแหละเธอแต่แค่มันอยู่ไหนไม่จะไปซื้อไก่ย่าง อยู่ไหน
อยู่ในห้องไง
เราไปซื้อไก่ย่าง
น่าสงสารเนาะ ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยวงศธร
โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ยเผ็ดอ่ะกินมันพริก
วันนี้ดีดสูตรนิดนึง วันนี้ขอสลับสูตรกิน
กินอะไร
กาแฟ เฮ้ยแม่ง
โอเคครับทุกคนครับ
อย่าเพิ่งลง
อาจารย์เขาโทรมาสองรอบแล้วนะ
น้ำตากันแล้ว อาจารย์โทรมาสั่ง
แสบ แสบ
ไม่โทรมาเครื่องนั้นนะ
เขาแบตหมดแล้วนะเขาไม่ได้ชาร์จ
โอ้ตลก
พริกเข้าของเลย
ก็ดูหน่อยเด็ก
บอก
ชิมใช่ไหม
เธออะไรเขากินขนมกัน
กินเลยเอาไปนั่นแหละ
ไม่อายเวลากินขนม
โอ้ยงัดไปแค่นั้นแหละแค่นั้น
แต่เขาเอา
ราวทอฟฟี่ค่ะ ใส่น้ำตาลไหมล่ะ หรือเขาใส่มาหรือยัง ชิมดูก่อนดิ
โอ้กลิ่นแปลก
มันเป็นกลิ่นอย่างนี้
ๆผมไม่ต้องใส่
ยังไม่ได้ใส่
ไม่ต้องใส่
ตักใส่ถ้วยไหมเอาใส่จานไหม ใส่จาน ฉันขอแกะ
ซันซื้อสไตล์ให้น้องก้อยนะให้น้องก้อยซื้อต่อ
อ่าฮะ
น้องก้อยใส่ของแบรนด์นะใส่อาดิดาสนะ ของแท้ครับ
ชื่ออะไรนะยศนาย โอเค เนี่ยอย่างเงี้ยมันทำไมมันกดไม่ได้มันชอบเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเราไม่พูด มันเป็นอะไรกับ การกดอย่างเงี้ยไม่ได้สักทีเนี่ย
บอกแกสลับท่อนอ่ะ จะขึ้นร้องเพิ่มป่ะ ถ้าร้องเพิ่มไหม ตอนนี้เจ้าพูดเมื่อวาน
ต้องถามไปก่อนว่ามันทำได้ไหมว่าไม่เกลงไลน์ลงอะไร
ไม่เป็นไรเพราะแล้วอ่ะจะคือละเอียดไป
แต่มันพอแล้วแหละ
เดี๋ยวเราแพรวพราวร้องดีมากร้องอัดสองเที่ยวอ่ะ แต่ร้องเพลงนะไม่ได้เจาะเลยนะ เป็นคนร้องเพลงไม่ได้เจาะแพรวพราว ทำทางเขาไม่ได้เจาะเลย
ถูกบ้างเนี่ยบางคำ
ไม่ฟังอยู่ แต่มาถือว่าเก่งนะ คำเดียวเนี่ย
วันเดียว
พี่บอลนี่นะ
ถือว่าเก่งแหละวันเดียว เราแทนผู้ชาย นี่เขาอัปเดตหรือเปล่าอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาอัปเดตหรือเปล่ามันเป็นอย่างเงี้ย
คืออัปเดตใช่ไหม
ไม่มั่นใจอ่ะ
หรือว่ามันอัปเดตให้อัตโนมัติป่ะ
ถ้ามันมี Wi-Fi มันจะอัปเดตให้
ตอนนี้อัปเดตแล้วมันเหมือนแบบมันช้าหมดเลยของเขาก็ช้าดูดินะแบตเตือนแล้วแบตหมดไวมาก
แบตหมดเร็วมาก
แบตหมดเร็วจริง แต่มีที่ชาร์จของตัวเองไหม
โอเคเดี๋ยวลงไลน์ก่อนก็ได้แล้วมันโทรไม่ได้เนี่ย
ใช่
ตัวเองใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นโทร
โอเคครับทุกคนครับ บัตร149 บาทตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลงก่อนแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์อีกหนึ่งเที่ยวเดี๋ยวว่ากัน ไลฟ์แน่นอนครับ
ใครอยากได้กาแฟนะคะ1ห่อ290 บาท1ห่อ290 บาทนะคะ3ห่อ630ค่ะ
ไลฟ์แน่นอนครับไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ครับผม
1ห่อ290แต่ว่า3ห่อ630
ครับผม โอเคครับทุกคนครับ ใครเตรียมอาชีพฟุตบอลเตรียมเลยนะพรุ่งนี้นะครับ แต่ผมว่าผมคงได้ไลฟ์แหละ น่าจะเย็นๆ
เดี๋ยวไปไลฟ์สนามตอนที่เราแข่งไอ้ตอนที่เราซ้อม
ใช่ครับ แต่ผมจะซ้อมลีลาท่าทางไม่ได้เดี๋ยวคู่ต่อสู้เห็น
โอ้ย ไม่ได้อย่าง
ดีคร
กับปัระกาศเรียน
บ นี่ครับ